ลัคนาราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ใหญ่ท่านจะเจริญก้าวหน้านะกล้าขายร่ำรวยครับ ดาวศุกร์ใหญ่ครับท่านจะมีมหาเสน่ห์คนโสดเจอเนื้อคู่ รวมทั้งมีโชคลาภการเงินการลงทุนครับ ดาวพุธใหญ่ช่วงปลายเดือนขอท่านระมัดระวังการอู้คุยกับเพศตรงข้ามครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับ ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ดวงชะตาภาษากำเมืองคนเฮาเนี่ยแหละครับ ในคลิปนี้ก็ในเดือนนี้นะพยากรณ์เดือนพฤษภาคมนะครับเป็นเดือนมงคลครับเป็นเดือนพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมครับวันวิสาขบูชาครับ ในเดือนนี้ต้องบอกว่ามีดาวย้ายราศีอยู่ พอสมควรนะแต่มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณา ก่อนอื่นครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณงามๆครับทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Super Thanks ให้กำลังใจเป็นค่าน้ำจิ้มน้ำชากันนะครับ และก็เดือนนี้ต้องบอกว่าเชิญชวนทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านทำบุญนะครับในวันพระใหญ่เนาะวันของพระพุทธเจ้าเปิ่นโดยตรงนะครับเป็นการขอพรทางลัดนะเร็วที่สุดนะครับคือสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาเขาแล้วนะบูชาเทพพรหมอะไรอย่างเงี้ย เปิ่นห้องว่าอาจจะอ้อมน้อยจ้าน้อยนะแต่บูชาโดยตรงเนี่ยครับพระพุทธเจ้าจะได้เร็วนะครับ ต่อไปเรื่องของการพยากรณ์นะครับในเดือน นี้ดาวใหญ่นะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมครับช่วงนี้ดาวพระพุธใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็กลับมาดีขึ้นฟื้นขึ้นสำหรับหลายราศีครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์ใหญ่นะครับดาวพระอาทิตย์ใหญ่แล้วเป็นตำแหน่งที่ ก็ยังคงดีอยู่นะครับหลายราศีอยู่นะ บางราศีก็ต้องระวังอยู่นะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ดาวพระศุกร์ใหญ่ครับก็มีหลายราศีมีเรื่องดีๆทุกราศีเลยครับแต่จะดีคนละเรื่องต้องไปฟังกันนำกันนะครับดาวครองตำแหน่งที่ดีครับทั้งการเงินและก็ความฮักครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมดาวพุธใหญ่ครับก็มีเรื่องดีๆอยู่และก็เรื่องต้องระวังสำหรับบางราศีนะครับเดี๋ยวไปพยากรณ์ฟังกันเต็มๆได้เลยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกครับ หรือท่านใดติมหูลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดตีชัดเจนดูตีราศีพิจิกครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม โดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิก พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองคือดาวพระอังคารครับตัวแทนดาวคือเลขสามพิมพ์เลขสามรัวๆเก้าตัวครับ หรือเก้าดาววุ้นใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภเพื่อกับท่านเองครับ ท่านต้องการพรอันอย่างอันประเสริฐขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูตีดาววาสนากันก่อนครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนา ซึ่งตลอดทั้งเดือนนี้ก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับพระอังคารยังคงตำแหน่งตีดีครับพระหอจุลจักรและวาสนายังคงดีครับยังคงเด่นยังคง มีกำลังกายกำลังใจดีเนาะพระหอตำแหน่งเนี่ยคุณจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นฟื้นขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ จะเนี่ยอย่างการรีบเนี่ยนะพระหอช่วงนี้กำกึดความ พระหอหัวกึดดีขนาดนะแต่กึดอย่างเดียวพอครับต้องเนี่ยนะพระอังคารต้องยิบจับเนี่ยรวมถึงพระหอมีโจกด้านการแข่งขันนะ เรื่องของการสอบก็ดีแข่งขันกล้าขายก็ดีหรือว่าทุกเรื่องคุณจะมีดวงชะตาของผู้ชนะนะครับ แล้วก็มีดาวประกอบดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนวินาศช่วงวันที่หนึ่งถึงสามพฤษภาคม ช่วงนี้เฉพาะคุณเป็นดวงชะตาพิเศษนะครับ ความวินาศได้ไปอยู่กับอรินะ อย่างกระจ่างที่มีการแข่งขันคุณจะเป็นผู้ชนะใครตีกึดบดีนะกับคุณนะเขาจะหับผลไปเองนะแป้ภัยแป้พ่ายตัวเก่า รวมถึงมีสถานะที่ดีครับใครตีเป็นเจ้าหนี้อยู่ก็จะได้ ได้สตางค์คืนนะลองใช้ช่วงนี้ครับติดตามทวงถามหนี้ ดูนะครับวันที่หนึ่งถึงสามครับจนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายแล้วนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีช่วงนี้ถือว่าความหมายดีครับเรื่องของความหักก็ดีเดี๋ยวไปขยายต่อเนาะแต่ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตหมายถึงนับจากยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะสามารถได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามอย่างดีครับเนี่ยอย่างกันเนี่ยมีโอกาส ได้รับการหนุนหลังการซื้อของการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนั่นแหละครับ ทั้งนี้ระวังนิดนึงครับช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะมีเกณฑ์เป็นว่า ได้เดินทางหนักขึ้นก็จริงแต่ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายครับรวมถึงแฟนคุณตัว แล้วก็การสื่อสารกับเพศตรงข้ามครับช่วงนี้อู้คุยกันให้ดีนะครับจะผิดพลาดได้นะครับคืนให้ดีก่อนอู้ครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยเอาแบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับ ช่วงต้นช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่พฤษภาคมช่วงนี้เจ้าเรือนการงานเนี่ยครองตำแหน่งมหาอุดครับการงานดีเด่นที่สุดในสิบสองราศีนะดีเด่นที่สุดในหนึ่งรอบปีด้วยนะครับตั้งแต่กึ่งเดือนหลังของเมษามาแล้วครับ งาน ชัดเจนนะครับมีโอกาสก้าวหน้าสูงครับพระอาทิตย์เป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงใครทำงานราชการงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าค้าขายก็ดีนะแต่ถ้าค้าขายกับหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจคุณจะโดดเด่นเป็นที่สุดครับช่วงนี้ ขายได้ง่ายขึ้นปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะเป็นช่วงเวลา ที่ดีที่สุดนะในรอบปีนี้แหละครับขายอย่างกับขายม่วนให้หมดนะครับรวมถึงกลุ่มของออนไลน์ทั้งไกลช่วงนี้ได้ดีนะครับ ใครทำงานประจำงานบริษัทก็ยังมองว่าช่วงนี้งานหนักขึ้นนะครับ ตำแหน่งจะเนี่ยจะหนักขึ้น แต่มีความก้าวหน้าเป็นว่าผลงานโดดเด่นนะครับมีโอกาสสูงนะครับถ้าเป็นช่วงของการประเมิน ประกวดประมูลอย่างคุณจะเป็นผู้ชนะนะครับงานประจำก็มีโอกาสสูงนะครับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับ การสังคมโดยรวมครับพระเสาร์เดินปกติแล้วนะครับงานบริษัทงานองค์กร เรื่องของเปิดโรงงานหรือว่าเครือข่าย connection นะช่วยเหลืองานคนดีเป็นที่สุดนะครับช่วงนี้ครับ แล้วก็ลาภผลรายได้พิเศษจากการทำงานโดยรวมทั้งเดือนเนี่ย มีนะมีชัดเจนนะครับโดยเฉพาะช่วงตี หนึ่งถึงเจ็ดนะแต่มีแล้วก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนด้วยนะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนก็มองว่า ก็มักจะมีโชคมีลาภจากเพศตรงข้ามนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องของการทำงาน ค้าขายมีลูกค้าเข้ามาหนักครับในช่วงวันที่แปดถึงสิบห้าพฤษภาคมนะต้องเอาใจใส่ลูกค้าให้ดีครับกับมองว่า ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นลูกค้ารายใหม่ต้องพยายามเอาใจใส่เขาให้นะครับเพราะว่าพระพุธมาอ่อนกำลังจะนี่หมายถึงว่า มีโอกาสจะสื่อสารผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับเอาใจใส่ลูกค้ารายใหม่ให้ดีครับ แล้วก็เรื่องของหัวหน้าเจ้านายในการทำงานโดยรวมก็ถือว่า คือการหนุนหลังสนับสนุนเรื่องของงานประจำคุณดีครับ บางเวลาต้องระมัดระวังนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิบสองครับระมัดระวังการสื่อสารเนาะกับคนอายุหนักกว่า แล้วก็ช่วงสาม สิบสี่ช่วงนี้คุณต้องมองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการแก้ในตีทำงานหนักขึ้นนะครับก็ต้องพยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสำคัญนะครับ ช่วงเวลาที่หลีกเลี่ยงของการดีลงานสำคัญนะครับการเจรจาจะผิดพลาด ค่อนข้างชัดเจนวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับบ่เหมาะสำหรับการดีลงานใหญ่ๆนะครับเลื่อนไปได้ก็จะดีครับ ส่วนท่านใดที่ ว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำต้องบอกว่าดวงชะตาเปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย เจ้าลัคนาราศีพิจิกที่ว่างงานอยู่จะมีงานเนี่ยงานทำค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับของการเงินรายได้ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ก็ย้ายมาแล้วนะครับเป็นดวงชะตาที่รู้สึกว่าจะดีขึ้นตัวนะครับเพราะดาวมันเล็งลัคนาเนี่ยจะหมายถึงว่า การเงินดีขึ้นแน่นอนนะครับการเงินมาสัมพันธ์จะนี่ ใครที่ประกอบสัมมาอาชีพค้าขายนะกับแฟนกับคนฮักช่วงนี้ถือว่า ส่งเสริมธุรกิจอย่างดีครับการเงินดีครับ แล้วก็มองว่าถ้างานประจำงานบริษัท นับจากนี้ไปเนี่ยมีโอกาสรายได้หนักขึ้นตัวนะครับ แล้วก็มองเห็นรายได้ตีสองกิจการตีสามงานตีสี่ตัวนะถือว่าการหารายได้ดีขึ้นแบบจัดหนักครับ ส่วนมองเรื่องของ รายจ่ายก็ต้องระมัดระวังอยู่นะเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวจุลวินาศตัวนะครับหนึ่งถึงสามพฤษภาคม ก็ต้องระมัดระวังใน เรื่องของ ปัญหาในตีทำงานนะครับต้องพอจะนี่นะเพราะว่าดาวจะนี่จะหมายถึงว่ามีคนมาขอยิบยืมขอความช่วยเหลือด้านการเงินหรือว่าหวังผลประโยชน์การเงินจากคุณอยู่นะครับระมัดระวังน้อยนะครับแต่นับจากสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปกับแบบน่ากังวลแล้วครับรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็มองระมัดระวัง เรื่องของรายได้พิเศษเช่นเดียวกันได้ก็จริงครับมันจะมีคนมาเบียดบังเบียดเบียนนะครับใครที่เป็นนักลงทุน ซื้อขายแลกเปลี่ยนพอหาโชคลาภการเงินก็ถือว่า ในเดือนนี้ ก็ต้องดูให้ดีระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยยังมีบททดสอบหรืออุปสรรคนะครับ สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นไปดวงชะตาด้านการเงินการลงทุนจะเปิดแล้วครับ ดวงความฮักครับ จากลัคนาราศีพิจิกมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเรื่องของกูครองคนฮักครับ เดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยเอาไปเป็นสองช่วงเวลาครับ ใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วช่วงวันที่หนึ่งถึงสามพฤษภาคม ใจเย็นๆครับอู้คุยกันให้ดีครับเพราะว่าดาวพระศุกร์อ่อนจะเนี่ยมันหมายถึงว่า จะเวลาห่างเหินกันพ้องจะอู้คุยแบบใครเข้าหูกันนะครับพระศุกร์เป็นเรื่องของ การเงินเป็นเรื่องของรายได้เป็นเรื่องของ การใช้จ่ายนะจะมาเข้าใจเรื่องนี้ต้องอู้คุยกันให้ดีประคับประคองนะครับหูดวงก่อนเขาจะได้ระวังเนาะอู้บ่เข้าหูกันจะทะเลาะกันได้แล้วเรื่องของสตังค์เนี่ย แล้วก็ในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยความฮักกลับมาดีฟื้นแล้วนะครับ พระศุกร์ถือว่าฟื้นละก็จะมีเกณฑ์ความฮักดีขึ้นนั่นแหละครับแถมยังเพราะว่าดาวมะเร็งลัคนาจะเอาใจใส่กันนักขึ้น ประคับประคองคือกำลังใจครับเติมเต็มเป็นหัวแฟนพร้อมเปย์พร้อมโอนสตางค์ให้กับคุณนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีพิจิกทันตียังโซนนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าดาว เนื้อกู่เปิดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาละหนึ่งพฤษภาคมเนี่ย พระพฤหัสบดีง่ายละดวงชะตาเรื่องของกู่ครองเนื้อกู่มีโอกาส สูงนะครับในเดือนนี้จะพบเจอคนที่ถูกใจหรือว่าเป็นฮักแต่เลยนะครับเพราะว่าดวงชะตาส่งเสริมกัน ไปด้วยกันได้เนาะแล้วก็โดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยมีเกณฑ์จะพบเจอกับคนที่ เข้ากันกับคุณความคิดความเห็นไปด้วยกันได้ลองเปิดใจคุยกันได้เลยนะครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระพุธเป็นดาวชุเรือน ลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภลาภผลตีได้รับจากคนอื่นโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภร้อยนะครับ ย้ายราศีดูเป็นสองช่วงครับช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมช่วงนี้ดาวพระพุธยกเข้ามาครองตำแหน่งตีอ่อนกำลังนะครับมองว่าโชคลาภมีแต่ ได้มาแล้วคุณควรบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งครับจะเก็บรักษาโชคลาภลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ช่วงนี้เลขน้ำโจกหรือว่าเลขเสริมดวงก็คือเลขเกี่ยวกับลูกหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของลูกหลานที่เลี้ยงอยู่คนที่ยังโสดคือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง วันเกิดปีเกิดของคุณครับหรือเลขห้าครับ ต่อมาช่วงวันที่แปดพฤษภาคมถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมครับช่วงนี้ดาวพระพุธจรย้ายราศียกเข้ามาครองตำแหน่งนี่นะเลขน้ำจกหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับลำดับเลขบัตรคิวเลขแก้ปัญหาของคุณเลขลำดับบัตรคิวของคุณครับหรือเลขสามครับ ส่วนในดาวที่คุณด้านโจวาสนาในเดือนนี้ครับช่วงต้นเดือนดาวเด่นคือดาว มฤตยูหรือเลขศูนย์แล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลขสามครับดาวรองคือดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวคือคุณต้านโจวาสนาดาวเด่น คือดาวพระจันทร์หรือเลขสองดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลขหก แล้วก็ดาวพระอังคารหรือเลขสามครับโดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับช่วงที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ และการทำบุญเสริมดวงตะด้านโชคลาภช่วงวันที่แปดถึงสิบห้าพฤษภาคมควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางไสยาสน์ครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ